อ่ะลูกอ่ะเอาไม้ออกให้แล้วนะ โอ้โห น่ารักจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมีหลายไม้อยู่วันนี้มีหลายไม้อยู่ อ่ะ อ่ะพี่แดงอ่ะ อ่ะพี่แดงเอาเอาไม้ออก พี่แดงเอาไม้ออกก่อนเร็ว เอาไม้ออก ดูดูเพื่อนๆดูดูดูพี่แดงเขาเอาไม้ออกเองครับเพื่อนๆดู โอ้เก่งมากเลย เฮ้ยทำไมเก่งจังเลยอ่ะ อุ้ยฉลาดจังเลยอ่ะ ที่ที่แรกผมตั้งใจจะเอาไม้ออกนะเพื่อนๆแต่ผมเห็นเขาทำแล้วเขาเก่งอะครับเพื่อนๆดู เก่งมากๆครับ กินกินเยอะๆครับ กินเยอะๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อมาให้อีกนะ พี่สาม ใจเย็นครับ ใจเย็นพี่สามใจเย็นใจเย็น อ่ะอ่ะ <laughs> ดูพี่สามผมดูพี่สามผม เอาไม้ออกเป็นปะเนี่ย เออเก่ง ดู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 พี่แดง แค่นี้ผมก็ดีใจภูมิใจเขาเพื่อนๆ เห็นเขากินได้อะแต่ว่า วันไหนมีก็ได้กินวันไหนไม่มีก็ไม่ได้กินครับเพื่อนๆ พอเขาเห็นหน้าผมก็จะวิ่งมาหาผมเลย ทั้งพี่สามทั้งพี่แดง เชื่อว่าทำดีได้ดีครับเพื่อนๆ ทำได้เท่าที่เราทำไหวครับเพื่อนๆ